สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ FC ก็มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับกับแอด จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทั้งช่องดูดีๆมีฮี Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม ก็มาเจอกันในเช้าวันที่ 4 เป็นคลิปแรกของวันนะครับหลังจากหวยออกไปแล้ว เราก็มาตามกันต่อกับสูตรที่เข้านะครับสูตรที่ไม่เข้าเราก็เหยียบไว้นะครับ อย่าพูดดังอายเขา อายเขาครับผม สำหรับ3ตัวบนงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับจับเลขไม่ครบเองนะครับจริงๆแล้วสูตรมันเข้าผมจับเลขไม่ครบเองนะครับผม ก็ยังเอะใจอยู่นะครับว่าเลขเด่นแต่ละเลขทำไมให้น้อยหางจังงวดที่ผ่านมานะครับผม ก็กลับมาดูหลังจากหวยออกนะครับปรากฏว่าจับไม่ครบเองนะครับผมจับไม่ครบเอง ก็ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาดูมาชมทำให้ผิดหวังกัน ไปตามๆกันนะครับผม เรามาตามกันกับสูตรที่เข้าดีกว่านะครับผม ของมีเข้ามีหลุดเป็นคู่ของคู่กันนะครับผมอย่าซีเรียสนะครับผม ไม่ต้องซีเรียส ของมีเข้ามีหลุดเป็นของคู่กันครับผม ก่อนที่เราจะมาดูคิดคำนวณของสูตรนี้นะครับเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 16/07/2565 สูตรนี้ที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆไม่ทราบได้ว่า จะเดินต่อได้อีกหรือไม่หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆก็เตือนกันทุกคลิปนะครับสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับสำหรับสูตรนี้งวดที่ผ่านมาเข้า1นะครับกลับมาเข้าบนแล้วนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาไปลงล่างนะครับไปลงล่าง นะครับงวดที่ผ่านมา งวดก่อนโน้นนะครับงวดที่ออก92นะครับ92ไปลงล่างนะครับงวดที่ผ่านมางวดวันที่1 07 2565ก็กลับมาเข้าบนนะครับกลับมาเข้าบนแล้วสูตรนี้ ก็17งวด ไปลงล่าง2งวดนะครับผมไปลงล่าง2งวด เข้าบน15งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับเราก็จะมีเลขคงที่นะครับ3กับ4นะครับ วิธีคิดคำนวณของสูตรนี้เราก็จะใช้หลักหน่วยบนกับหลัก10บนนะครับบวกกัน ก็มาพักเลขไว้นะครับผม สำหรับหลักร้อยเราก็ดึงลงมาเลยนะครับหลักร้อยดึงมาบวกกับเลข3คงที่นะครับผม4บวก3ได้7นะครับ8บวก4ได้2 2บวก7ได้9นะครับได้9เป็นตัวแรกนะครับเด่นบนล่าง คือ9นะครับผม9ลบ1แต้มนะครับ เราก็จะได้8นะครับ9บวก1แต้มเราก็จะได้10ก็คือ0นั่นเองนะครับผม ประจำงวดวันที่ 16/07/2565 เราจะได้เลขเด่นบนล่าง890นะครับ890สำหรับตำแหน่งนี้นะครับ ยังเป็นเลขดับแต้มรวม3ตัวบนได้ด้วยนะครับผม แต่งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่ 1/07/2565 ให้เลข2นะครับก็ ดับแต้มนะครับดับแต้ม หลุดนะครับดับแต้มหลุดนะครับงวดที่ผ่านมา แต่เด่นเราเข้านะครับตำแหน่งนี้ได้1นะครับผมก็ลองไปทำย้อนหลังกันดูก่อนได้นะครับผม ผมมั่นใจสูตรนี้นะครับผมมั่นใจสูตรนี้ต้อง มีมาให้เห็นอีกแน่นอนนะครับผมมั่นใจนะครับผม เพราะอะไรครับ เพราะมาชนกันนี่เลยนะครับ ชน0กับ8นะครับผมชน0กับ8นะครับ นี่เลยนะครับผม อันนี้เรามี0มี8นะครับ เลขที่ไม่ชนก็คือ9กับ5เท่านั้นนะครับ9กับ5ไม่ชนนะครับ ผมจึงมั่นใจว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง มาบนมาล่างแน่นอนนะครับสำหรับชนไม่หนีและก็สูตรนี้นะครับผม มั่นใจนะครับผมมั่นใจ ก็ถ้าให้เลือกก็เลือก0กับ8นะครับผม0กับ8เพราะว่าเลขมันชนนะครับผม ถ้ามาก็น่าจะมาบนอีกนะครับ0กับ8อันนี้เป็น3ตัวบนงวด วันที่ 16/07/2565 นะครับผม3ตัวบน เด่นเลข0นะครับเด่นเลข0ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม งวดนี้จับเลขไม่หลุดแน่นอนนะครับจับเลขไม่หลุดแน่นอน จับครบนะครับจับครบงวดนี้มั่นใจมีให้เห็นแน่นอนนะครับเพียงแต่ท่านหาตัวเกิดให้ได้เท่านั้นเองนะครับผม หาตัวเกิดหาเลขเด่นให้ได้1ตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนได้0นะครับก็มาดูนี่เลยนะครับถ้าได้0นะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ถ้าได้เลขเด่น0คิดว่าเกิดแน่นอนนะครับ ก็ให้ดูในนี้เลยนะครับไม่พลาดนะครับผมไม่พลาด งวดนี้ จับเลขครบทุกตัวนะครับผมครบทุกตัว เด่นเลข1นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมจับเลขครบทุกตัวแน่นอนนะครับไม่หลุดนะครับ ไม่มีหลุดนะครับอันนี้ก็จะเป็น128นะครับ128เด่นเลข2นะครับเด่นเลข2ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เลขก็แจ่มแจ๋วชัดเจนอยู่นะครับผมไม่ต้องทวนนะครับ เด่นเลข3นะครับเด่นเลข3อันนี้ก็จะเป็น347นะครับ347อันนี้เลขไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ฟังเสียงเอานะครับ347 357นะครับผม เด่นเลข3นะครับผม อันนี้จะเป็นเด่นเลข4 5 6 7 8 9นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลย อันนี้เลขดับบนนะครับงวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านเอาอยู่นะครับเพื่อนๆก็ ลองไปดูคลิปเก่าๆดูกันได้นะครับผม บวกเลข3คงที่นะครับสูตรนี้ดับยาวเดินดีนะครับดับยาวเดินดี ก็สามารถเอามาตัดพวกนี้ได้นะครับมาตัดพวกนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ดับ3ตัวบนไปกลับนะครับงวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านเอาอยู่นะครับผมดับผ่านเอาอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้อันนี้เลขดับแต้ม3ตัวบนของงวดที่ผ่านมานะครับของงวดที่ผ่านมา ดับผ่านนะครับ3ตัวบนออกแต้ม2นะครับ3ตัวบนออกแต้ม2งวดใหม่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลงให้นะครับ ยังไม่ได้ลงให้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่างวดวันที่ 16/07/2565 เพื่อนๆจะโชคดีกันนะครับ โชคดีแก้ตัวกับงวดที่ผ่านมานะครับขอแก้ตัวนะครับผม งวดที่ผ่านมา3ตัวบนผมจับเลขไม่ครบเองนะครับผม ก็พูดง่ายๆก็คือหลุดนะหลุดก็ยอมรับว่าหลุดเพราะว่าเราจับหลุดเองนะครับจับไม่ครบเองนะครับผม นี่เลยนะครับ ชนแล้วไม่หนีให้058นะครับ ก็จะมาชนกับสูตรนี้นะครับ08นะครับผม08สำหรับตำแหน่งนี้ยังเป็นเลขดับแต้มรวม3ตัวบนได้ด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับงวดนี้คิดว่าไม่หลุดนะครับเลขดับแต้มรวม3ตัวบน9นะครับ9นะครับผม คิดว่า ไม่หลุดซ้ำแน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม